สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของ อาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เป็นการทำคลิปดวงความรักนะคะ เป็นการอ่านดวงความรักให้กับชาวธาตุลมค่ะ กุมภ์มิถุนแล้วก็ตุลนะคะ เป็นดวงความรักคนโสดประจำเดือนเมษายน 2568 นี้แล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ปีนี้จะได้ไป เล่นสงกรานต์กับใครที่เป็นคนพิเศษหรือเปล่า <laughs> นะคะ มาลุ้นกันนะคะ ชาวธาตุลม สำหรับตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ สำหรับวันที่ในการ แบ่งราศีนะคะ สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีตามแบบไทย โอ้ พลังงาน ความรักคนโสดชาวธาตุลมขึ้นมาสวยงามมากนะคะ ใบแรกนะคะ acceptance นะคะ พลังงานของคนโสดที่กำลังจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ที่ยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำอะไรนะคะ หรือเป็นคุณที่สามารถเปิดใจรับ คนคนนี้ที่เข้ามาโดยที่ยอมรับเขาได้อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะ ตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ ไพ่บอกว่า fully accept each other นะคะ for true love โอ้ พลังงาน <laughs> คุณกำลังจะเหมือนกับได้เปิดใจได้ยอมรับให้คนพิเศษของคุณเนี่ยได้เข้ามาแล้วสำหรับรักแท้นะคะ to take root and flourish นะคะ แสดงว่าตอนนี้ มันเป็นพลังงานของการที่คุณได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ คนที่คุณถูกใจ แล้วคนที่คุณอยาก พัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ deep นะคะ อย่างรากลึกลงไปเลย อยากให้ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยมั่นคงแข็งแรงนะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยเหมือนกับเปิดใจยอมรับเขาในอย่างที่เขาเป็น แล้วก็ดีใจที่เขายอมรับคุณในแบบที่คุณเป็นก็ได้นะคะ พลังงานดีมากนะคะ หรือว่าคนโสดได้เจอกับ ใครสักคนหนึ่งที่นอกจากเขาแล้วอาจจะเป็นคนรอบข้างเขาเพื่อนเขาครอบครัวเขาเปิดใจรับคุณมากๆนะคะทำให้ใจฟูมากๆนะคะ ได้เจอกับทั้งคนที่ดีด้วยนะคะ เราก็อาจจะ มีครอบครัวของเขาที่เข้ามารักเราอีกคนนึง เห็นเราเป็นลูกสาวลูกชายของเขาอีกคนนึงก็ได้นะคะ พลังงานของ acceptance นะคะ การได้รับการยอมรับนะคะ การได้รับความสำคัญนะคะ ชาวธาตุลม bridge นะคะ สะพานแห่งความรักทอดข้ามมาแล้วนะ Build a bridge of understanding โอ้ ทำไมเป็นพลังงานของเมื่อกี้การยอมรับ อันนี้คือความเข้าอกเข้าใจความเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ Crossing the rivers of the soul อู้เป็นสะพานที่เหมือนกับมันข้ามไปถึงจิตวิญญาณแห่งรักแท้ของชาวธาตุลมด้วยนะคะ คนโสดชาวธาตุลมอาจารย์ว่าคุณกำลังเจอกับ ความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันมากๆนะคะ หรือคุณสองคนอาจจะมีเรื่องราวชะตาชีวิตที่มันคล้ายคลึงกันหรือเปล่านะคะ เข้าใจเห็นใจในความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะ หรือรู้สึกว่าเขาก็โดนมาอย่างเรา <laughs> ยังไง หรือเป็นลักษณะของ ความเข้าใจในความจริงใจนะคะ เข้าใจในความหวังดีของเขาที่มีต่อเราก็ได้นะคะ ที่ทำให้ชาวธาตุลมเนี่ยสามารถที่จะเปิดใจแล้วก็เห็นคุณค่าในความรักแท้นะคะ ที่เขาหยิบยื่นให้กับคุณนะคะ โอ้ พลังงานทำไมหวานขนาดนี้คะชาวธาตุลมสีไพ่ของอาจารย์ว่าหวานแล้วนะคะ ความรักของชาวธาตุลมกำลังหวานยิ่งกว่า <laughs> Deep dive นะคะ Dive deep into each other นะคะ Uncover hidden pearls โอ้โห มันเป็นพลังงานของ ความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่ร้อนแรงมากๆด้วยนะคะ เหมือนกับรักเขาเหมือนกับ ได้เจอกับคนที่ใช่ที่คุณรอคอยมานานแสนนานใช่ไหมนะคะ เหมือนเมื่อได้เจอเขาแล้วไม่อยากที่จะแยกกันอยากกอดเขาเอาไว้ในอ้อมแขนของคุณจริงๆนะคะ เป็นพลังงานที่ มันอาจจะเป็นอะไรที่ชาวธาตุลมห้ามใจของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ รักลึกซึ้งเกินห้ามใจจริงๆนะคะ ในความรู้สึกตรงนี้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะแอบรักแอบชอบแอบปลื้มเขามานานแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วกำลังจะได้สมหวังนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้ก็ได้นะคะ ว้าว พลังงานดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะ อันนี้ใช้ ไพ่แบบ จีนๆนิดนึงนะคะ <laughs> ติดซีรีส์จีนยัง ลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้ มีไพ่ของสี่เหรียญ โอ้ รักฝังใจ <laughs> รักฝังใจ รักมากๆนะคะ หรือบางคนแอบรักแอบปลื้มมานานแล้วก็ได้นะคะ หรือเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกประทับใจมากๆหรือเปล่านะคะ เก็บเขาไว้ในสี่ห้องหัวใจของคุณเลยนะคะ มาดูกันต่อนะ ชาวธาตุลม มีไพ่ของสเตรนนะคะ มีพลังงานของชาว สิงห์นะคะ พลังงานของชาวสิงห์ขึ้นมานะ สเตรนนะคะ The Star พลังงานของชาวกุมขึ้นมาค่ะ โอ้ พลังงานขึ้นมาดีจัง 7ถ้วยค่ะ มีไพ่ของโอ้ Judgment ค่ะ พรหมลิขิตใช่ไหมกับความรักครั้งนี้นะคนโสด มีโอ้ The World นะคะ The Universe นะคะ ก็คือ The World อัศวินถ้วยค่ะ เป็นชาวธาตุน้ำได้ค่ะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ เป็นไพ่ไฮโรแฟนต์ค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ หมายเลข5ค่ะ 1ถ้วยค่ะ โอ้ย หรือว่าหลงรักเขาตั้งแต่แรกพบ <laughs> นะคะ รักแรกพบแค่สบตาหรือเปล่านะ ชาวธาตุลมนะ หรือเป็นรักแรกของคุณที่ได้หวนคืนมาเจอกัน โอ้ 8ไม้เท้าพลังงานดีมากนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนโสดในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ พลังงานของสี่เหรียญนะคะ ความรู้สึกดีๆของชาวธาตุลมเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความชื่นชม ชื่นชอบเขาประทับใจในตัวเขานะคะ หรือเก็บเขาเอาไว้ในใจ มานานแล้วก็ได้นะคะด้วยพลังงานตรงนี้นะ อาจารย์ว่าชาวธาตุลมคุณกำลังสานต่อความสัมพันธ์กับเขานะคะ แล้วเหมือนกับเขาเองในช่วงเวลานี้นะคะ The Star นะคะ เขาเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่ดูดีมากๆ หรือเป็นพลังงานของชาวธาตุลมเองนะคะ ที่โดดเด่นแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ ทำให้พลังงานของคุณเนี่ย ออร่ามันมาแบบเต็มมากๆนะคะ ทำให้เขาเหมือนกับชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวของคุณเช่นกันนะคะ เขาอาจจะเป็นสเตรนเป็นชาวสิงห์นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมุ่งมั่นในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดความกล้าหาญมากๆ เป็นคนที่เหมือนกับชอบลุยชอบทำอะไรด้วยตนเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะ เก่งไม่แพ้ผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเหมือนกับเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ หรือเป็นคนที่ มีพลังงานของความเป็นผู้นำมากๆนะคะ The Star แล้วก็7ถ้วยนะ อาจารย์ว่าคุณกำลังฝันนะคะ ฝันถึงความรัก ฝันถึงความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเนี่ย The Star นะคะ กำลังสานต่อความสัมพันธ์ที่ดี มันดูมีความหวังหรือว่า เขาให้ความหวังอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเก็บมาฝันนะคะ อาจจะเหมือนกับได้ยินถ้อยคำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเขาเปิดใจให้กับคุณหรือเปล่านะคะ ทำให้ชาวธาตุลมคุณรู้สึกว่าความฝันที่จะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันพัฒนามั่นคงไปได้เนี่ย มันกำลังเป็นไปด้วยดีนะคะ โอ้โห พลังงานขึ้นมา Judgment ด้วยนะ พลังงานตรงนี้อาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของ right time ก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของเวลาที่ใช่ของชาวธาตุลมเองนะ ที่ ต่อให้คุณอาจจะพบกับเขามานานแล้ว แต่อาจจะเหมือนกับเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในช่วงเร็วๆนี้ หรือช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ได้นะคะ เป็น right time ของคุณ หรืออาจจะพลัดพรากจากกันไปนานแล้วกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ได้ หรือเขามาตามคำอธิษฐานขอของคุณก็ได้นะคะ หรือว่ามันเป็นลักษณะของ คุณรู้สึกว่าเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่ทำให้คุณได้เจอกับความรักที่มีความแตกต่างจากคุณนะ The World นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะ Universe นะคะ เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติ หรือเป็นความรักออนไลน์รักทางไกลอะไรบางอย่างที่ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ที่คุณกับเขาจะได้มาเจอกัน แต่ในที่สุดก็ได้มาเจอกันแล้วนะคะ หรืออยู่กันคนละจังหวัดคนละที่เลยแล้วได้มาเจอกัน หรือจริงๆอ่ะ เป็นคนบ้านเดียวกันหรือเปล่า แต่ อาจจะ เหนืออีสานใต้แล้วมาเจอกันที่กรุงเทพมาเจอกันที่ชลบุรีนะคะ มาเจอกันที่ เชียงใหม่ที่จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่บ้านเกิดของคุณทั้งสองคนเลยก็ได้นะคะ หรือเขาเป็นคนต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยก็ได้นะ ทำให้คุณได้มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้สานความรักกับเขานะคะ เหมือนลึกๆเขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ ภายใต้ท่าทีที่สเตรนที่เข้มแข็งของเขา แต่ลึกๆเขาเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เหมือนยิ่งได้พูดคุยได้ทำความรู้จัก คุณได้เห็นถึงมุมที่อ่อนโยน คุณได้เห็นถึง ความใส่ใจในความรู้สึก ในรายละเอียดอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขามีให้กับคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ หรือเขาเข้ามาแล้วทำให้ คุณเองคุณรู้สึกว่ามีคนที่ใส่ใจดูแลคุณอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้นะ พลังงานของอัศวินถ้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แสนดีกับคุณนะคะ พลังงานของไพ่พระสังฆราชเขาอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ อาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะๆ หรือว่าอาจจะอายุเท่ากันหรือน้อยกว่า แต่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ชอบคอยสอน คอยชี้แนะ คอยให้คำแนะนำ แล้วก็คำสอนของเขามันกลับเป็นคำสอนที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นคำสอนที่หวังดีกับคุณ แล้วคุณก็รู้สึกซาบซึ้งนะคะ ในคำแนะนำความห่วงใยของเขาต่างๆเหล่านี้นะคะ โอ้ยหนึ่งถ้วยนะ แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังใจฟูอยู่กับเรื่องราวของความรักตรงนี้นะคะ อาจจะหยุดคิดถึงเขาไม่ได้แล้วนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปเร็วๆนะคะ ความเป็นแปดไม้เท้านะคะ หรือพร้อมที่จะยอมทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะ ชาวธาตุลมนะคะ หรือคุณกำลังเดินหน้าจีบเขาแบบเต็มสตรีมมากๆนะคะ โทรหาเช้ากลางวันเย็น <laughs> วิดีโอคอลตลอดไปไหนรายงานตลอดนะคะ หรือพร้อมที่จะเดินหน้ามาเจอกันแล้วก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นThe Universe เป็น The World จริงๆนะคะ อยู่ไกลกันจริงๆ ก็อาจจะได้มาเจอกันนะสงกรานต์นี้หรือเปล่านะคะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวมาดูบทสรุปความรักของชาวธาตุลมกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปดูพลังงานของเขาแล้วก็คุณนะคะ ขอดูบทสรุปความรักคนโสดก่อนนะ สี่ดาบค่ะ อู้สองถ้วยค่ะ ห้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของ The Emperor นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีเมษก็มาค่ะ โอ้ The Sun ค่ะ พลังงานดีมากนะ ชาวธาตุลม โอ้โห คุณอธิษฐานขอไว้หรือเปล่าเนี่ยนะ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบสองถ้วย หรือมันเป็นการอธิษฐานขอนะคะ สมดังที่คุณได้รอคอยไว้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเข้ามาแล้ว สองถ้วยนะคะ เป็นเหมือนกับคนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณจริงๆนะคะ หรือมาเติมเต็มความรู้สึกดีๆนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักมันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจความห่วงใยความปรารถนาดีต่อกันและกันนะคะ หรือสี่ดาบเขาเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะ เหมือนเพลงของใครนะที่กำลังฮิตๆอะ คลื่นอะใช่ไหม ให้ความรักฮีลใจนะคะ <laughs> เข้ามาฮีลใจคุณนะคะ พลังงานตรงนี้เพราะว่ามันเหมือนกับ ห้าถ้วยอ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เศร้ามาก่อนนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนที่เศร้าเศร้ามากๆนะคะ หรือคุณสองคนอาจจะอกหักมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วได้มา เจอกันนะคะ หรือไปดื่มไปดิ้งแล้วเจอกันหรือเปล่า <laughs> แล้วปรับทุกข์นะคะ จนกลายเป็นความรักขึ้นมานะสองถ้วยนะคะ The Emperor หรือว่า มันเป็นพลังงานของ เขาเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เขามาฮีลใจคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังนะคะ มีความเข้มแข็งพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันกับเขานะคะ เพราะว่าไพ่ปิดจบคือสวยมากนะ The Sun นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณได้เจอกับคู่แท้ ได้เจอกับคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าอยากตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเขาในทุกๆวันนะ อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อยากดูแลกันไป จนถึงแบบวาระสุดท้ายของชีวิตเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของ The Sun เมื่อเขาเข้ามาแล้วแสดงว่า เขาทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น หรือเขาเข้ามา support ช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณนะคะ เข้ามาเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตนะคะ เข้ามาเป็นคนที่เป็นจิตวิญญาณแห่งรักแท้ที่ทำให้คุณมองเห็นความรักในมุมที่สวยงามมากขึ้นนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ เจอแล้วนะคู่บุญบารมีของชาวธาตุลมนะคะ The Sun ที่ขึ้นมานะคะ โอ้ พลังงานดีนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานฝั่งของเขานะ ตัวตนของเขาหรือว่า เขาอยากจะทำอะไรให้คุณ take action อะไรบ้างนะ พลังงานของราชาถ้วยค่ะทำไมชาวธาตุน้ำมาแรงนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ อัศวินถ้วยนะโอ้พลังงานเดียวกันเลยนะคะอัศวินถ้วยเมื่อกี้ก็อัศวินถ้วย ราชินีดาบค่ะพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลถ้าดูจาก2ใบนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะอัศวินกับราชินี5เหรียญค่ะ10ไม้เท้าอ่ะ มีไพ่ของ7เหรียญค่ะ ว้าวคุณได้ไพ่ของคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะ2ถ้วยนะคะ พลังของทวินเฟรม อัศวินดาบค่ะ Wheel of Fortune นะคะโอ้พลังงานขึ้นมาดีมากนะคะชาวธาตุลมนะคะ ตัวเขาเองนะอาจารย์ว่า เขาเป็นคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนกับไม่เปิดใจรักใครแล้วก็ได้นะ10ไม้เท้านะคะเพราะว่าเขาอาจจะเจอความรักที่มันเจ็บปวดมาจุกๆมานะแต่ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะแต่เหมือนกับว่าพอเขาได้เจอคุณนะคะหรือคุณทำดีกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาเปิดใจหรือเขาทำดีกับคุณนะคะเพราะว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เข้าอกเข้าใจนะคะถูกชะตามากๆนะ2ถ้วยนะคะมันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขานะที่ทำให้เขาอาจจะเหมือนกับเข้ามาอยากพูดอยากคุยนะคะอยากเปิดใจอะไรบางอย่างเปิดเผยความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณแล้วรู้สึกว่า มันเข้ากันได้จริงๆนะคะพลังงานของ2ถ้วยตรงนี้นะคะ เหมือนกับมันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่พัดพายเขาเข้ามาเจอกันกับคุณจริงๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาแล้วกันที่คุณได้กลับมาเจอกันครั้งนี้อีกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตจริงๆนะคะ Wheel of Fortune ที่เข้ามานะคะเขาก็เหมือนกับเป็นคนที่อาจจะเชื่อมั่นในเรื่องของพรหมลิขิตก็ได้นะคะแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไปได้ดีมากๆนะคะหรือมันกลับมา พบกันด้วยความคิดถึงความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวของกันและกันมากๆแล้วนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะถ้าเป็นพลังงานของคนที่เคยพลัดพรากจากกันไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะเหมือนเขารู้แล้วว่าไม่มีใครดีเท่าคุณเขาขาดคุณไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเขารู้สึกประทับใจในตัวคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขคุยกันแล้วเข้ากันได้ดีนะคะหรือมีความชอบอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันมีความใจตรงกันอะไรบางอย่างนะเขาอาจจะเหมือนกับคิดถึงคุณโทรมาหาคุณคุณก็คิดถึงเขาโทรไปหาเขาโทรกันแบบชนกันกลางอากาศเลยก็ได้ <laughs> นะคะ ดูไลน์แล้วอาจจะเหมือนกับเอ้าโทรมาในเวลาที่แบบแทบจะแบบวินาทีเดียวกันเลยก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะปิดท้ายด้วยไพ่ของ Wheel of Fortune ค่ะ มันเป็นเวลาที่ใช่สำหรับคนสองคนแล้วเขาก็รู้แล้วนะคะ ว่าเป็นเวลาที่ใช่ที่เขาจะเปิดใจให้กับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อให้เขาเคยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักนะคะ แต่ว่าครั้งเนี้ย มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ไม่ได้แล้วนะคะ เขาอยากที่จะได้อยู่คู่กันกับคุณนะคะ เจ็ดถ้วยได้สร้างความรักได้สร้างความผูกพันต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อยากที่จะจากกันไปไหนแล้วนะ พลังงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานฝั่งของคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลมที่โสด มีไพ่ของราชดาบโอ้ได้พลังงานของตัวเองเลยนะคะ หรือเป็นชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะ กุมภ์มิถุนตุล The Empress ค่ะ เก้าดาบค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันเข้ามาค่ะ ห้าดาบค่ะ หกถ้วยค่ะ บางคู่หรือว่าบางคู่เป็นความรักเก่าก็ได้นะ มีไพ่ของหนึ่งดาบค่ะ สี่ถ้วยค่ะ พลังงานตรงนี้นะ ชาวธาตุลมเองนะ คุณเองอ่ะ คุณเหมือนกับแอบกลัวแอบวิตกกังวลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะคาดหวังกับความรักครั้งนี้ไว้เยอะนะคะ คุณอาจจะกลัวที่จะผิดหวังหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ตามเหมือนกับคุณรู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่ ต่อให้คุณเป็นชายชายหญิงหญิงด้วยกันนะ Empress แล้วก็ราชินีเหรียญนะ แต่คุณก็มีอะไรที่มีความเก่งเหมือนกันนะคะ หรือเป็นลักษณะของคนที่ต่อสู้ชีวิตจนเหมือนกับประสบความสำเร็จนะคะ มาด้วยกันก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้ 5 ดาบ 6 ถ้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าต่อให้เขามีความแตกต่างจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องของอายุ แตกต่างเรื่องของเชื้อชาตินะคะ แตกต่างเรื่องของศาสนาหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่มันเหมือนกับผูกพันกันมากๆ เหมือนกับพอเจอเขาแล้ว คุณรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับคนอื่นแล้ว อยากคุยกับเขาคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครที่อาจจะเหมือน แชทออนไลน์มีคนคุยหลายคนแต่พอคุณเจอเขาแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันใช่คุณรู้สึกว่าผูกพันนะคะมันมีความรู้สึกพิเศษอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขาจริงๆที่คุณไม่รู้จะอธิบายออกมายังไงก็ได้นะแต่ว่า ในความ เครียดในความกังวลในความสับสนในความรักครั้งนี้5ดาบอ่ะคุณกลับกล้าที่จะเดินหน้านะคะ1ดาบกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะฟันธงหรือกล้าที่จะเลือกเขาเพียงคนเดียวแล้วนะคะ ว่าคนอื่นน่ะเหมือนกับคุยไปไม่ได้ตอบโจทย์คุณแล้วนะชาวธาตุลมนะคะคุยไปแล้วมันไม่ใช่นะ4ถ้วยคือความไม่พอใจแต่6ถ้วยคือความรักที่ลึกซึ้งมากๆเหมือนเจอเขาแล้วคุณหยุดตรงนี้แล้วนะคะ ใจคุณรอเขาคนเดียวก็ได้นะอารมณ์แบบนี้แล้วคุณก็แคร์เขามากๆนะต่อให้ก่อนหน้านี้คุณจะทำตัวเป็น คาสโนวาคาสโนวีแต่เจอคนนี้คุณรู้สึกว่าใช่จริงๆแล้วเขาเป็นของจริงเป็นตัวจริงสำหรับคุณนะคะแสดงว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อเขานะ1ดาบหรือทำให้เขาเห็นว่าคุณชัดเจน กับเขาคนเดียวมากๆก็ได้นะคะเนี่ย1ดาบตรงนี้ ยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องราวความรักดีๆของชาวธาตุลมนะคะขอให้เมษายนนี้นะคะมีคนรู้ใจเข้ามาเป็นคนถูกใจเข้ามาขอให้สมหวังดังใจได้เจอกับคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่นะคะชาวธาตุลมนะคะส่งกำลังใจไปให้ค่ะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ